พูดถึงตัวตัดกรรมเนี่ยซึ่งในท่อนกลางบอกว่าความเป็นอิสระจากผัสสะ ผัสสะก็คือการกระทบเนี่ยการกำหนดว่าเห็นหนอได้ยินหนอนี่แหละคือ ตัวที่ทำให้เป็นอิสระจากผัสสะ ก็คือเมื่อกำหนดปุ๊บเนี่ยผัสสะนั้นจะจบ ก็คือคำว่าเป็นอิสระจากผัสสะก็คือ กระทบมันกระทบแล้วจบกระทบแล้วจบพอเมื่อกำหนดปุ๊บเนี่ยมันจะการปรุงแต่งจะไม่มีต่อ การปรุงแต่งนั้นจะไม่ต่อแต่ถ้าเป็นความเคยชินที่เมื่อกระทบแล้วเมื่อแม้แต่กำหนดมันก็อาจจะยังเกิดความรู้มีเวทนาก็ตามเนี่ยถ้ามีเวทนาเราก็ไปกำหนดเวทนาแต่การกำหนดนั้นเพื่อตัดการปรุงแต่งนั่นเอง เพราะการปรุงแต่งนั่นแหละชื่อว่าไม่เป็นอิสระจากผัสสะ ตอนนี้พูดมาถึงตรงนี้ก็เลยนึกได้ นะตัวที่สองก็คือตัดปริโภคกังวล นะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในกติกาเขาบอกว่าไม่ให้เอาตัวไม่ให้เอาอะไรมาแต่เราก็ยังขนมาอยู่เราก็ยังมีอะไรยังมีโทรศัพท์และโทรศัพท์ทุกวันนี้มันเป็นทุกอย่างได้ นะมันเป็นทุกอย่างได้หมดอ่ะนะคุณจะดูหนังคุณจะฟังเพลงคุณจะแชทคุณจะ ทำอะไรมันทำได้ทั้งหมดอ่ะ เพราะมันก็คือเครื่อง entertain อย่างดีนี่เอง มันก็คือเครื่องกังวลเหมือนมาเนี่ยเสียบเป็นระนาวไปหมดอ่ะ แล้วมันจะไปไหนได้ มันจะไปไหนได้แล้วทำไมจะไม่ง่วง ก็เวลานอนไม่นอนอ่ะมัวไปเล่นโทรศัพท์อยู่มัวจะไปฟังเพลงมัวไปทำเล่นเกมอยู่มันจะไปง่วงได้ไงเวลามาปฏิบัติ นะ แต่เราก็ไม่ควรจะไปยึดไงเพราะการยึดเดี๋ยวเราก็จะบอกว่าไปข่มเหงจิตใจ ข่มอะไรนะขืนใจ อะไรเงี้ย เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตัดปริโภคกังวลเราไปสร้าง เราก็ยังไปห่วง เอาอะไรมาห่วงหมดทำประหนึ่งว่า อะไรเงี้ย คือบางทีเราก็ยังไม่ยอมตัดพอเราไม่ตัดปุ๊บเนี่ยมันก็ยาก เพราะฉะนั้นก็ต้องนั่นแหละถึงบอกว่าต้องส่งเราไปปฏิบัติที่เอธิโอเปีย แล้วเราก็จะยึดทุกอย่าง จริงๆก็ไม่ต้องอะไรหรอกจริงๆแล้วมันมีนะจริงๆโทรศัพท์เนี่ยจริงๆไม่ต้องยึดก็ได้ แต่มันก็เล่นอย่างอื่นมันก็เล่นเกมเล่นอะไรได้แต่จริงๆสัญญาณมันสามารถตัดได้มันมีคือเอาเลยคุณจะขนมากี่เครื่องก็ขนมาแต่จริงๆมันมีเครื่องตัดสัญญาณแต่ว่ามันก็ยังไปทำอย่างอื่นได้ไง มันก็ยังฟังเพลง มันก็ยังอะไรได้อยู่มันคือคนเนี่ยมันกันไม่ได้ถ้าไม่สำรวมตัวเองแล้วมันกันยากแต่มันตัดได้แค่สัญญาณไงสัญญาณตัดได้ นะตัวที่สามเนี่ยบุคลิกเราดูที่ว่าบุคลิกเราเปลี่ยนไหมเราไม่ยอมเปลี่ยนบุคลิกเลยอ่ะ นะบุคลิกของความเป็นโยคีอ่ะ แต่ตาดีก็ทำเหมือนคนตาบอด นะหูดีก็ทำเหมือนคนหูหนวกกำลังดีก็ให้เหมือนคนป่วยหนักมันกลายเป็นคนป่วยหนวกไปแล้ว ไม่หันอากาศมันโล่งมากลายเป็นวอแหวนเลย มาอัศจรรย์ใจ ปัญญาดีก็ต้องทำให้เหมือนคนซื่อบื้อ พวกเราเนี่ยมันไม่ยอมทิ้งความคิด การปฏิบัติไม่ต้องคิด เวลาเราคอยจะคิดอยู่ไม่ต้องคิดรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆรู้กายรู้ใจรู้ตามที่มันปรากฏตามที่มันเป็นไม่ต้องไปคิดแต่เราคอยจะไปคิดอยู่นั่งคิดเดินคิด ความคิดเล่นงานเราตลอดเวลา แค่บุคลิกของเรามันก็ไม่เปลี่ยนมันก็ไม่เกื้อกูลแล้วครับ อันนี้ถ้ากำหนดให้ได้ปัจจุบัน นะกำหนดให้ได้ปัจจุบันก็คือปัจจุบันที่มันกำลังเป็นกำลังเป็นกำลังเป็น แต่บางทีเมื่อวานเนี่ยเราก็จะที่เราตรวจเช็คกันที่สอบอารมณ์เราก็จะเห็นว่าเราไม่ค่อยได้กำหนดเป็นปัจจุบัน ก็คือไม่ได้รู้อาการเรียกชื่ออาการแต่เราก็ยังทำตามสเต็ปเป็นการท่องจำ บอกว่าสามหนอก็ต้องให้ได้สามหนอแล้วก็ มันถูกยังไม่ถูกก็ไม่รู้แหละมันต้องสเต็ปต่อไปคือถูกกูก็ถูกอะไรเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นมันก็เลยเรียกว่าไม่ได้เป็นปัจจุบัน ไม่เลือกอารมณ์ที่จะกำหนดไม่เลือกอารมณ์ที่จะกำหนด ที่บอกว่ามันจะขี้เกียจก็กำหนดขี้เกียจมันเบื่อก็กำหนดเบื่อ ขยันก็กำหนดขี้เกียจก็กำหนด ไม่เลือก กำหนดตามที่มันปรากฏไม่ใช่หนีมัน ถ้าหนีเราก็ต้องหนีอยู่อย่างนั้น ซึ่งในชีวิตจริงเราก็หนีเราก็ใช้การหนีปัญหา เราไม่ใช้ปัญหาเป็นเครื่องอะไร เป็นอุปกรณ์ เราไม่ได้ใช้สิ่ง ที่มาปรากฏที่กายที่ใจเนี่ยเป็นอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นเราก็เลย ไม่ได้ประโยชน์จากสิ่ง ที่ควรจะได้ใน10 วันนะ อันที่6ก็คือจดจ่อต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่องก็คือหมายความว่าจดจ่อต่อเนื่องก็คือไม่กำหนดเวลาเดียวคือเวลาที่ หลับ แต่ยังไม่หลับก็ต้องกำหนด ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ เราก็จะเห็นในแต่ละ10 วันก็จะเป็น10 วันที่ยอดเยี่ยม10 วันที่ เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่าง อาจจะบอกใช้คำว่าที่สุดใน นอกจากว่าคนที่มี คอยหาโอกาสไปปฏิบัตินะสำหรับคนที่ในปีหนึ่งไม่เคยได้ปฏิบัติจริงๆจังๆเพราะฉะนั้น10 วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอย่างยอดเยี่ยม ถ้าเรา ใช้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัตินะที่ควรจะเป็น ของหลักสำคัญในการปฏิบัตินะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า10 วันนี้เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งบางคนอย่างเช่นปีหนึ่งเนี่ยอาจจะบอกว่าตั้งแต่มันมีชีวิตมาอาจจะบอกว่าเพิ่งจะเป็นครั้งแรกที่ได้ปฏิบัติ10 วันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราอยู่ในการปฏิบัติเราจะเห็นว่ามันคือชีวิตของพระจริงๆอย่างเช่นเนี้ยที่เราตื่นมาในยามสุดท้ายแห่งราตรีปฏิบัติไปจนถึงยามแรกแห่งราตรีเนี่ยนี่คือชีวิตของพระ ที่เป็นพระของพุทธเจ้าเนาะอันนี้ก็คงสรุปไว้เพียงเท่านี้ ยังไม่มีคำถามเพราะว่ามีโน้ตมาว่าควรจะเข้าสู่ ขั้นตอนของการ จะรับบาตรแล้วนะ โอเคก็มีอะไรก็ไว้ยังมีเวลาอยู่ถ้ามีอะไรค้างคาก็ค่อยว่ากันเนาะเช้านี้ก็คงไว้เท่านี้ครับ เช้านี้ก็คงไม่แผ่แล้วยังไม่มีบุญกุศลพอที่จะแผ่